20 ท่า flow ดีๆได้ทุกวันนะคะ สลับข้างละ 3 นาทีเนาะ พนมมือกลางอก ยกส้นเท้าพนมมือขึ้นสูง ใครไปต่อได้ ค่อยๆย่อเข่า ยืดอก แอนก้น ตั้งศอก สวัสดีหลังท้ายทอย พับตัวลงมาช้าๆ forward fold ยืดอกตามองตรงก้าวหรือจ้ำ ยุบศอก เข่าอกคาง up dog หรือ cobra เจอกัน downward facing dog นะคะ หนักไปน้อยไปเพิ่มลดตามร่างกายได้เลย ส่งขวาขึ้นหาเพดาน งอเข่าขวาโก่งหลังเก็บคางชิดอกเข้ามา งอเข่าขวาเปิดเข่า เชยคางขึ้นไปด้านบน ก้าวขวาด้านหน้าลงท่า low lunge ส่งแขนแนบหูหายใจ วางมือซ้ายแตะที่น่องนะคะ ตามองด้านหลังไว้เลย วางมือสองข้างกลับที่เสื่อและยืดขาห้าหนุมาน บิดปลายเท้าออกมาสกันดาสนะ แขนแนบหูและยกก้นขึ้น วางก้นช้าๆ มือซ้ายจับข้อเท้าขวา มือขวาแตะปลายเท้าซ้าย ไปต่อค่ะ จิกปลายเท้าซ้ายด้านหลังแล้วขึ้น high lunge แขนแนบหูหรือว่ากางแขนแบบ aeroplane ก็ได้นะคะ วางมือลงที่พื้นงอเข่าขวาไขว้มาด้านซ้ายแล้ววางก้นลงตั้งเข่าขวา มือขวานะคะไปเจอมือซ้ายด้านหลัง ฝ่ามือประสานสอดที่ฝ่าเท้าขวาแล้วยืดขา พยายามยืดอกให้ติดขาไว้นะคะ วางเข่ากลับมือซ้ายวางและดันก้นขึ้น กดฝ่าเท้าซ้ายแน่นๆนะ จากนั้นนะคะเราจะไปต่อกันค่ะในท่า side plank ใครที่สามารถเปิดขาอย่างที่ครูทำตอนนี้นะคะ ก็ลองฝึกดูแล้วดันก้นขึ้นนะ ใครเปิดไม่ได้ก็ให้อยู่ในท่า side plank ไปก่อน ก้าวขวาด้านหน้าวางเข่าลง low lunge อีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่งแขนแนบหูขึ้นมาเปิดต้นขานะคะ ค่อยๆยืดตัวด้านบนและเอนไปด้านหลัง วางมือกลับมาที่พื้น วินยาสะหนึ่งครั้ง ยุบศอกหรือเข่าอกคาง up dog หรือ cobra เจอกันที่ downward facing dog ค้างที่ down dog ประมาณ 3-5 ลมและก้าวกลับไปนะคะ พับตัวลง ย่อเข่านั่งเก้าอี้ ประคองตัวขึ้นมาแล้วเปลี่ยนทำอีกข้างหนึ่งค่ะ